ชมรมลมวิเศษประกาศผลรอบชิงชนะเลิศโครงการประกวดนวัตกรรมแก้ไขปัญหาฝุ่นจิ๋วสู่ลมหายใจวิเศษ เป็นโครงการการประกวดที่จะให้ทุกคนหันมาใส่ใจในปัญหาของฝุ่น PM 2.5 กันค่ะ โดยชมรมลมวิเศษได้ร่วมกับกลุ่มเซ็นทรัลมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและ Hackathon Thailand จัดงานรอบชิงชนะเลิศโครงการประกวดนวัตกรรมแก้ไขปัญหาฝุ่นจิ๋วสู่ลมหายใจวิเศษ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณสุภัทราจิราธิวัฒน์ในฐานะประธานชมรมลมวิเศษ และรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุทัศน์รุ่งเรืองหิรัญญา กรรมการแพทยสมาคม และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมลมวิเศษ และรองศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิต รองอธิการบดีฝ่ายแผนและยุทธศาสตร์เพื่อสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒร่วมในงานค่ะ โดยมีประชาชนนักเรียนนักศึกษาที่สนใจส่งผลงานเข้าประกวดกว่า 60 ทีมที่ผ่านการเวิร์กช็อป โดยผลการตัดสินแบ่งเป็น 2 ประเภทรางวัลค่ะ รางวัลด้านนวัตกรรม และรางวัลด้านนโยบายสังคม โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล โดยรางวัลชนะเลิศด้านนวัตกรรมได้แก่ทีมพาพาเพเปอร์ค่ะ ส่วนรางวัลชนะเลิศด้านนโยบายสังคมได้แก่ทีมปี๊บค่ะ รายการตลาดวิเคราะห์ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกทีมที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ทางกลุ่มเซ็นทรัลนะคะและชมรมลมวิเศษนะคะ ซึ่งภายใต้แพทยสมาคมเนี่ยเราเองได้รณรงค์และสร้างการตระหนักรู้ในเรื่องฝุ่น PM 2.5 มาเป็นเวลานาน ตอนนี้เราก็เห็นว่าPM 2.5 เริ่มเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อแล้วก็ยาวนาน เราก็มีความคิดกันนะคะว่าเราอยากจะสร้างนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมทางด้าน เครื่องมือหรือว่าทางด้านนโยบาย เพื่อมาผลักดันในด้าน PM 2.5 ลดปัญหาด้านนี้ค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้พอสมควรเราได้ ผู้เข้าประกวดนะคะจาก ทั่วประเทศเลยที่เข้ามาสมัครนะคะ
ต้องกราบเรียนว่าผลงานนวัตกรรมเนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับ ตัวอย่างเช่น นวัตกรรมในการแปรรูปของสิ่งของที่เป็นขยะอย่างเช่นว่าเป็นซางข้าวโพดนะครับ แล้วก็แปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์บรรจุอาหารภาชนะนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นแนวคิดที่ดีมาก แล้วก็นำไปใช้ได้จริง แล้วก็สามารถนอกจากจะลดการเผาเรื่องของเปลือกข้าวโพดนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาหลักของการเกิด PM 2.5 ในภาคเหนือเนี่ยยังสามารถได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้คิดและทำโดยบริษัทของคนไทย ผมก็เชื่อว่าจากเนี้ยนะฮะ ทางผู้ประกวดเนี่ยก็สามารถที่จะมีแนวคิดเพิ่มเติมนะครับ โดยการที่จะนอกจากจะนำเวสหรือว่าขยะที่เกิดจากซางข้าวโพดเนี่ยอาจจะเป็น ฟางนะครับจากต้นข้าวนะครับ ซึ่งอันนี้ จะเป็นปัญหาหลักๆในภาคกลางนะครับ จะทำให้คนไม่ต้องเผานาเผาหญ้าเผาฟางอีกต่อไป ก็แทนที่จะ เผานะฮะก็เอาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไปขายเพื่อที่จะสร้างผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่ม และเกิดประโยชน์ต่อผู้ใช้ต่อไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ของนวัตกรรมแบบที่มีการสร้างสรรค์กันขึ้นมาในจากงานนี้นะครับ
ภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็เน้นทำเพื่อสังคมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อส่วนเอกชนที่ตั้งใจทำในมิติของการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญคือ PM 2.5 ซึ่งมีผลกระทบต่อโลกในอนาคตแน่นอนเนี่ยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็พร้อมที่จะสนับสนุนในทุกๆด้านด้านครูบาอาจารย์ แล้วก็ด้านการประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้โดยมีคุณหมอได้ช่วยเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ทางเครือเซ็นทรัลที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วหวังว่านวัตกรรมที่ได้ในวันนี้จะเป็นการต่อยอดจุดเริ่มต้นให้กับนวัตกรรมที่มี Impact ต่อสังคมในโลกอนาคตต่อไป โดยภาพรวมเนี่ยมหาวิทยาลัยศรีวิโรจน์และหลายมหาวิทยาลัยก็ตระหนักเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะได้จัดงบประมาณการวิจัยในการทำเรื่อง PM 2.5 เป็นนโยบายหลักๆ ร่วมกับรัฐบาลด้วยนะครับฉะนั้นการทำโครงการเช่นนี้ก็จะเป็นโครงการที่ต่อยอดกับนโยบายรัฐบาลนโยบายมหาวิทยาลัยด้วย เป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ
ครับก็ปัญหาของฝุ่นจิ๋วหรือ PM 2.5 นี่ก็เป็นปัญหา ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพมากนะครับ อย่างที่เราทราบนะครับว่า PM 2.5 นี่มีผลตั้งแต่เล็กๆ น้อยๆก็อาจจะมีผลตั้งแต่ระคายเคืองที่ผิวหนังระคายเคืองตา แต่ที่สำคัญก็คือมีผลต่อทางระบบทางเดินหายใจนะครับคนที่เป็นโรคหอบหืดอยู่แล้วก็อาจจะกระตุ้นให้หอบหืดมากขึ้น แล้วก็โรคทางเดินหายใจก็อาจจะเป็นรุนแรงมากขึ้น ที่สำคัญก็มีผลต่อหลอดเลือด ทั้งหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองนะครับ ก็ แน่นอนว่าปัญหาสุขภาพจาก PM 2.5 นี่ก็มากมาย แล้วก็อย่างที่เราทราบครับก็จะเผชิญอย่างนี้ทุกปีว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราก็จะมีคนเจ็บป่วยอย่างนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีก็จะลดปัญหาทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับ แล้วก็จะทำให้ปัญหาที่เราเจอกับทุกๆ ปีที่จะเกิดโรคทางเดินหายใจโรคหัวใจโรคสมอง ก็จะได้ลดน้อยลงในอนาคตครับ
โครงการนี้นะคะเราก็หวังว่าจะได้รับการต่อยอดนะคะและที่สำคัญที่สุดคือที่เราสร้าง การตระหนักรู้และการรณรงค์เนี่ยตอนนี้เราได้ขยายผลสู่ ภาคการศึกษานะคะน้องๆที่เข้ามาประกวดในวันนี้นะคะเขาจะไปต่อยอดให้เราอีกนะคะมันก็จะขยายผลไปเรื่อยแล้วก็ต่อไปก็หวังว่าจะไปทั่วประเทศค่ะ